สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศดีมากเลย ดอกไม้สวยมาก อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะ ออกดอกโต สดชื่นมากเลย อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงเช้าทานอาหารเช้า รับแสงแดดอ่อนๆ แล้วเราก็ไปลุยงานกันเลยค่ะ สดชื่นนะคะ อยู่กับธรรมชาติเล็กๆ ในแบบที่เราชอบ ในแบบที่เรามีความสุข โดยเฉพาะสีเขียวเยียวยาจิตใจได้นะคะ แล้วก็ได้รับแสงแดดด้วยวิตามินดี ดีกับสุขภาพมากเลยค่ะ ทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็รับแสงแดด สัมผัสธรรมชาติ นอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย ทุกอย่างต้องเหมาะสมกับตัวเองนะคะ ส่งความสุขให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้อีกรอบหนึ่ง ชอบมาก เขาสวยมากเลย ผอ.ชื่อช่อผกานะคะ ชอบดอกไม้ หรือชอบดอกไม้ สดชื่นค่ะ